แบบนี้ก็ได้หรอ ทับทิม อัญรินทร์ งงหนักหลังโดนระงับเฟซบุ๊กฐานแอบอ้างเป็นคนดัง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถอีกคนหนึ่งในวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้สำหรับสาว ทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง ถึงเหตุผลของการหยุดเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองว่าถูกทางเฟซบุ๊กระงับการใช้งาน ข้อหาแอบอ้างเป็นคนดัง ซึ่งสาวทับทิมก็ได้โพสต์ชี้แจงว่า Facebook Account ส่วนตัวของทับทิมโดนระงับการใช้งาน ด้วยเหตุผลว่าแอบอ้างเป็นคนดังตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ทับทิมได้ยื่นเรื่องไปแล้ว แต่ยังรอผลอยู่ผ่านมาประมาณ 3 เดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าเลยมาแจ้งให้ทุกคนทราบ เพราะมีหลายคนถามเข้ามาทับทิมไม่ได้ลบ account หรือบล็อกใครนะคะ แต่ที่หา Facebook ของทับทิมไม่เจอ เพราะว่าถูก Facebook ระงับการใช้งานสำหรับผู้ที่ติดต่อคุยงานกับทับทิมผ่านทาง Messenger Facebook ค้างไว้รบกวนติดต่อกลับทางไลน์หรือช่องทางอื่นนะคะ เพราะทับทิมไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เลย ถ้าคุยงานอยู่และขาดการติดต่อไปต้องขอโทษด้วยค่ะ ช่วงนี้ใครจะติดตามทับทิมทาง Facebook เจอกันที่ Official Page ก่อนนะคะ Facebook com อัญรินทร์สวีทค่ะใครมีความรู้หรือมีคำแนะนำฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ